ประธาน มีชื่อโรงเจมา
ใจที่อยู่ตรงนี้
เดี๋ยวให้อาเจ้พูดก่อนว่าเป็นประธานโรงเจที่นี่ชื่อโรงเจอะไรอาเจ้ว่าไปเลยนะ
อ่า ก็
ชื่อเจ๊จวงนะ
อย่างตัว
เดี๋ยวเจ๊จวงนะ โอ้โหเหรอ เฮ้ย
ให้ออกก่อนบอสบอส
มึงขึ้นไปยืนสกัดได้ก่อนนะ ขึ้นไปยืนสกัดที่จอดโอ้สบายก่อน แป๊บเดียว
อ๋อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อาเจ้จวงนะ
จ้าเจ๊ยงจวงค่ะ
อาเจ้จวงเป็นประธานโรงเจที่นี่
จ้า แสงยมนตรีนะคะเป็นประธานด้วยกันค่ะ
ครับชื่อโรงเจ
ใจที่อยู่อินดีนะคะ
เออ
แล้วก็ได้สนับสนุนงิ้วมาตลอดเลยค่ะเพราะว่าวัฒนธรรมของจีนมันจะเป็นปัญหาเราก็เลยต้องสนับสนุนไว้นะคะเพื่อมาแสดงที่โรงเจปีละ5 ครั้งนะคะเทศกาลใหญ่ๆนะคะเช่นมีเสี่ยซิงกินเจหีกินเจ แล้วก็ซิโกนะคะแล้วก็แพะกงแซ ทั้งหมด5อันใหญ่ๆใช่ค่ะ
อันนี้ปลายปีก็คืองานสุดท้ายแล้ว อ๋อเหรอ
งานปลายปีการสุดท้าย
แล้วทุกครั้งเนี่ยก็จะจ้างคณะ
ไซหยงฮงนิ้วคณะไซหยงฮง
งิ้วนี้ ไซหยงฮงทุกปีปีละ 5 ครั้ง
ทุกปีค่ะ ค่ะของเขาต้องสนับสนุนนะคะหนึ่ง ดารางิ้วเต็มเลยค่ะเต็มคณะเลยนะคะไม่ต่ำกว่า40 คนแล้วก็ชุด ต่างๆของเขาสวยมากมาจากสิงคโปร์เมืองจีนกวางเจาเอาชุดมาสวยๆทุกชุดเลย
อืม
นะคะต้องสนับสนุนหลีเจ้นะคะเขาเป็นเจ้าของงิ้วคณะไซหยงฮงอันดับหนึ่งของประเทศไทย
จ้างเขาเนี่ย ห้างานต่อปี
ได้ก็
งานนึงจะประมาณกี่วันนะ
งานมันก็4 วันนะคะ150,000นะคะแล้วก็บางงานก็ให้100,000 4 คืน100,000นะคะอย่างเทศกาลกินเจก็11 คืนใช้งบประมาณ350,000ต่อ 11 คืน
อ๋อ กินเจเนี่ยจะแสดงมากที่สุด11 คืนแล้วตอนนี้เราแสดงกี่คืนแล้วช่วงนี้
วันนี้4 คืน
สี่คืนเป็นงานอะไรครับงาน
งานเสียซิงปลายปีงานสุดท้ายของปีค่ะแล้วก็เดี๋ยวมีปูเต็มอีกก็ต้นปีก็เริ่มแสดง
อ๋อต้นปีช่วงไหนฮะ
ช่วงเดือน2
เดือนสองเออ
เดือน 2ดีกว่าชิ้นอีก
อ่า
เดือน2
ช่วงตรุษจีนไหม
ไม่ค่ะหลังตรุษจีน
หลังตรุษจีน
15 วันไปแล้วเราก็จะมี
อ๋อ เป็นประจำทุกปี
ประจำทุกปีค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยใครอยากที่จะดูงิ้วแบบระดับคุณภาพ
ต้องมา
คณะไซหงฮง
ต้องมา
ก็มาที่โรงเจนี้นะฮะ
ใช่ค่ะมาลองเจอ
โรงเจที่หลุยอินยี่
ใจ ทีหรือวินหีที่นี่นะคะเจริญกรุง79ค่ะเชิญ
เออ ปีหนึ่งเนี่ยมีให้ดู 5 ครั้ง
5 ครั้ง
นะ ได้ครับได้ครับเจ๊ครับขอบคุณครับ
นะสวัสดีค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ